ไทโซ่สวัสดีครับ รอครับรอคณะผู้ใด สวัสดีทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ครับผม มารันทรายครับผมมารันทราย ทีมงานก็แยกเป็นสองทีมในของเมือง หนึ่งทีม เอา ผมรันทรายผสม ไม่ร้อนไม่ได้ไอ้หิน ทำงานจะได้ มีหินแล้วมันจะ เสียลม เรื่อยมันเรื่อย
โอ้สวยก็สวยเลย
อืมเปิดคุยมันจนเงียบเลย เปลี่ยนชื่อได้แล้วตันน่ะ หมาน่ะ
ได้ได้ได้ทางนี้
หัวมันหัวมันกระบุบน่ะ
ได้ เอามารถใส่จิลุงเร็วมานี่อย่ามานั่งเล่นนั่น
เออโอ้
เออ
โหเขาตกไปเลย
เออมา
โอ้เป็นลุงอะไรนี่ใช้ร้านนี่
เออจับคนละข้าง
โอ้ไหวเปล่า
เออ ไปดิเออยกไป เออเออโอ้เป็นเลย
โอ้ไหวเปล่านะ
ไปดิ เออน้ำเลย
โอ้น่าจะไม่ไหว
ก็นั่งอยู่เฉยอ่ะเออ
เออฮะ เดี๋ยวผมก็จะไปปั่นปูนต่อแล้วสิ
ยกไปเลยนะยกยกขึ้น เออ ดีมากเลย
แต่เราทางใจเนอะ
เออ ก็เป็นพี่ยานเลยลูกช่าง
ลูกช่างต้องทำเป็น
เออ เออยกหน่อยเอาน้ำก่อน
เออ
มาขอ
เท เทเอา เออไปเออเป็นนี่ว่ะเดี๋ยวเราก็ดูมือไปไหนนะ เดี๋ยวนี่เอาหยุดรอ อืมเป็นงานนี่ว่ะ เออ ไปมา
ไปเลยนะแซมไปไป
ยกไป ยกไป อืม มีกัปตันไซนะกัปตันสุดยอดเลย หน้าตาไม่ยิ้มเท่าไหร่เลย เออ
ตัน
ยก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 สูงหน่อย
เหนื่อยแล้ว ฮะ
เออเนี่ย
ยิ้มสิลุงบ่าวบอกว่ายิ้มด้วย
เนี่ยคุณคุณดี
ตันบอกว่ายิ้มไม่เป็น
เออ เอาพออีกคันนึง เอาเยอะนะ ท้ายท้ายแล้ว
โอ้นะ
เอา อ่ะ
เรียนรู้ เครื่องคงไม่ดับเนาะ
เงื้อเครื่องข้าวเว้ย เป็นงานเว้ย
กัปตัน กัปตันกลาง รอคิวบ่าวร่อนทราย
อืม เออสวย
ได้เลย ได้อยู่
อ่ะ เก่ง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  มาโยกนะช่วยลุงหน่อยเป็นป่ะ ไม่ได้นะไม่ได้ดูเองไม่ได้ป่ะ
ล่าสุดกัปตันบอกว่าได้หมด
ได้ป่ะ มายกเทได้
เกม
อืม โอ้ เอาหมดแม่งเลย เฮ้ย
เฮ้ย
อยู่ชื่อ
กัปตันตกใจเลย
เฮ้ยได้นะ
กัปตันเล็ก สะดุ้งเลย พี่บ่าวทำอะไร
เอา อ่ะเสร็จไหม เออเดี๋ยว เดี๋ยวหัดตันเป็นงานก่อสร้างก่อน แต่เนาะ
ตอนกัปตันนี้เลยแล้วกัปตัน
เอาไปแล้วนี่ที่ของเก้าโอ้ลืมไปเลย
ไปแล้ว
ทำด้วยกัน
เออเออเออเดี๋ยว
ทำด้วยกันดีกว่า
ดูกันนั่นแหละเอาก่อน
มาผมเอาก่อน
เออ
ตอนเอาน้ำใส่แล้วเจ้าค่อยกระโดนเด้อ
ตายแล้วทีนี้
เออเอา
ตายแน่พี่บ่าวตายแน่
ไป เดี๋ยวผสมปูนก่อเลยแถวนึง
เอาปกรอ
นะครับผมเหลือแถวนึง เอฟ ซี งานนี้กัปตันโชว์
ใช่กัปตันอยู่ไหน
กัปตันเล็กกับมือ
กัปตันเล็ก
เออเขาช่วย รอดทรายอ่ะไม่ธรรมดานะ ฝีมือขันเทพ เอวหวานผิวเลย นะครับ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองห้า
พี่บ่าวก็จะขอให้มันเสร็จเนาะ อีกแถวหนึ่ง พี่บ่าวบอกว่า
เก้า
ขอให้เสร็จเลยเหลืออีกแถวหนึ่งตาถ่ายคลิปหรือเปล่า เธอลงคลิปหรือยัง
กำลังจะลง
อ้าว ลงคลิปเลยตา ลงคลิปก่อนให้มันมาก่อนถ้าตัน
อืม
จำไม่ได้
ครับ
โอ้ ตรงนี้มีไฟด้วย
ไหนมีไฟเหรอ
เป็นคนมีไฟ
เดี๋ยว
ทางนี้โกโกไลท์
<coughs> อืมเอา
โอ้
เหลือหนึ่งแถว
สับแต่ละทีเหมือนไอ้นี่เลยเนาะ
เออ
พี่เบา
เข้ารหัสเหรอ
เออเข้านี่
ลูกเจ้าไปแล้วนะลูกเจ้าเริ่มแล้วนะเจ้า
ต้องคลิปพ่อเด้อ ขอคลิปรับพ่อนะ
เข้าไปอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวลงอัพ
เออ
ลงให้พ่อนะวะอัพลง
เออ
YouTube วะ
เออ
ไหนรหัสนี้เอารหัสอะไร
รับ
เครื่องนี้ เครื่องนี้ไม่มีรหัสแล้ว
ไป ดีขึ้น
เครื่องนี้
พอเจ้ว
นิดหน่อยเนาะ
อืม อืมเออเอาเข้าใจเนาะ
เบิ่งรถ
มันแบบงานง่ายๆหน่อย
เดี๋ยวเลย
อืม
เปิดไปก่อนเจ้า
นะ เอาไป ไปขึ้น โอ้ยเดี๋ยวไป เกแล้ว เกแล้ว เราใส่น้ำนะใส่น้ำเลยใส่น้ำไม่ใส่ เดี๋ยว รอรอ
พี่จำพี่เคยเล่น พี่ตัว พี่ เอฟ
รอ
สองหนึ่งสองหนึ่ง รวมกันเป็นคนผสมปูนนะคะ ทีมที่อยู่ตรงนี้นะคะก็มีทีมโกโกไลท์ ไทโซ่เนาะ แล้วก็มี ไม
นี่ที่เก่า
นะคะ
เอา เออ เออ
ซียูเนาะ
เออ
ไม่ต้องรีบขนาดนั้น <laughs> ก็เหนื่อยดิ
ทีมที่อยู่ตรงนี้นะคะส่วนที่ไม่มีอยู่ในนี้ก็คือไปซื้อของข้างนอกกันเนาะไป โอเคจัดหนักเอาถึงหอบเลย
อืมจ้าพี่จับเลย
ฮะ
พอดีเลย ตอนนั้นจะยากหน่อย
พ่อเราบอก
ไม่เอาหมดเลย
รู้ยังใครก็ไม่อยากทำ
โอเครอสวัสดีครับ